สวัสดี ครับผม เอาวางไว้ตรงนี้จะมีนกขาประจำมากินตลอดนะครับก็ได้ความรู้จักพวกคุณแหละครับนกกางเขนมั่งนกต่างๆนานาที่ผมไม่รู้จักชื่อนะครับถ้าเกิดใครติดตามใน ไอ จี ผมก็จะรู้แล้วว่าสมาชิกใหม่ที่อยู่ตรงนี้ฟักแล้วนะครับเป็นนกเขานะครับแต่วันนี้แม่เขาอยู่ด้วยดูโลสวัสดีจ้าสบายดีไหมจ้าเว้ยขอดูลูกหน่อยแป๊บนึงได้เปล่านะ จะให้ดูเฮ้ยแป๊บเดียวนี่ เห็นไหมเห็นไหม ลูกเขาคลอดแล้วนะครับแค่นี้แหละขอบคุณมากกลับบ้านได้ โอเคครับผมสวัสดีแก๊งสุดปอกทุกท่านด้วยนะครับอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ vlog นะฮะวันนี้ทำงานที่ออฟฟิศนะครับผมไม่ได้ไปทุ่งนานะครับเหมือนเดิมครับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วกำลังทานข้าวอยู่ขอให้ทานให้อย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับไปดูกันว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับผมบ้างนะฮะแล้วผมมาโกนหนวดนี้ออกด้วยนะหน้าเด็กลงไปสี่เดือนเลยนะครับ <laughs> โอเคเจอออฟฟิศ สวัสดีครับ เฮ้ยสมาชิกใหม่แล้ว What's your name?
กล้องครับกล้องอ่า
ตำแหน่งอะไร
อ่าผู้ช่วยตากล้อง
เฮ้ยวันนี้มีไอ้หม่องมีคนช่วยพอดีเลยวันนี้บุ๊กลาใช่ไหมนะ กล้องมางี้สาวๆก็หลงตายเดี๋ยวอย่างเงี้ย เฮียดูมาซะหล่อเลยนะ
หล่อกว่าเยอะพี่
โอ้โหมึงดูมึงดูแก๊งนี่สามคนเนี่ยบวกกันแล้วความหล่อจะไม่เท่าแม่งคนเดียวเลยเนี่ย อ่ะมาถึงก็มีของให้แกะนะครับไปดูว่าคืออะไร สวัสดีครับพี่อาร์มพี่เฟิร์นผมติดตาม ohana มาห้าปีแล้วนะครับผมชอบพวกพี่มากๆนะครับเพิ่งได้มีโอกาสติดตาม AO Story เมื่อไม่นานมานี้นะครับแล้วก็ไล่ดูทุกคลิปเก่าๆทั้งหมดเลยนะฮะผมเพิ่งเริ่มทำแบรนด์นะครับเลยส่งสินค้าจากแบรนด์ของผมหวังว่าพี่จะชอบนะครับฝากร้านนะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้น ไอ จี ให้นะครับมาดูว่าคืออะไรนะฮะเป็นกระเป๋านะครับกระเป๋าน่าจะ paint เองนะฮะโอเค thank you ขอบคุณมากๆใครสนใจกระเป๋าก็ไปได้ที่ ไอ จี เขาเลยนะครับเช่นเคยครับรอคนมาครบก็เริ่มทำงานกันเหมือนเดิมนะฮะค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ
Say hi ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ วันใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้เฟิร์นมีนัดนะคะ ไปทำทรีทเมนต์หน้าตอนบ่ายโมงครึ่ง เดี๋ยวเดินทางไปที่คลินิกกันนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะคลินิกเนี้ยเป็นคลินิกที่เฟิร์นอ่ะเคยเลเซอร์แบบนานมากๆแล้วนะคะ เอ่อแล้วก็ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาอ่ะให้เป็นแบบของขวัญปีใหม่กับลูกค้าเก่าอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นก็เลยได้ไปทำทรีทเมนต์ฟรีนะคะ ก็เลยไป <laughs> ไปกินข้าวกันก่อนค่ะ ไป
หยงมานี่อ่ะ
ฮะแท้ที่สุดพี่อาร์มก็ให้ย่าเหรอ
ก็มึงอ้อนวอนอ่ะ
อ้อนวอนเลย
<laughs> โวคอมกระเป๋าเอาเก็บไว้รู้ว่ามึงไม่ใช้หรอก
ใช้ใช้ใช้เดี๋ยวเนี่ยกลับเชียงใหม่ไปห้อยหลาเลย
คืออะไรครับเฮ้ยหน้าคุ้นๆเนี่ยคุณเนี่ยคุณใช่คนที่เออทำน้ำพริกลุงซาหรือเปล่าครับ
อ๋อ ใช่ครับโอ้โห
ใช่ใช่ไหมครับ
กี่คลิปแล้วเนี่ยคุณเนี่ย
ผมก็เห็นหน้าคุณแล้ว
แหมขอบคุณขอบคุณมากเลยนะ
ผมผมก็คุ้นไง แต่ผมจะบอกคุณว่าผมกินเข้าไปแล้วอ่ะผมปวดหลัง
อ๋อ ต้องเขี่ยพริกออก
อ๋อเดี๋ยวพี่ออกแล้วจะ
ไม่ปวดหลัง
มันคือน้ำพริกทั้งถ้วยไม่ใช่เหรอครับ
ก็ต้องเขี่ยออกครับเขี่ยออกได้
แล้วผมจะมีเวลาไหนไปนั่งเกลียดเหรอครับคุณ
เอาคุณกินข้าวคุณต้องมีเวลาดิขนาดคุณกินข้าวคุณยังมีเวลากินข้าวเลยแค่เขี่ยพริกคุณก็ต้องมีเวลาทำสิ
เอาอีกแล้วมาโยนความผิดให้ผู้บริโภคอีก
เออเดิมลบเดิม
อันนี้คืออะไรเดี๋ยวก่อน
พี่กิตน่าพี่กิตน่าจะส่งมามั้งเนี่ย
อ๋อพี่กิตเหรอกลมกล่อมเหรอ
ใช่น่าจะเป็นรองเท้าขยะ
อ๋อไหนอ่ะนี่มันกางเกงเนี่ย
ไม่ดูเห็น กลมกล่อมก่อร้านเนี่ย
อ๋อใช่รองเท้าพี่กิตอ๋อแกะหน่อยแกะแกะดูหน่อย
รองเท้าขยะนะ
ใช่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 อ๋อนี่นะครับรองเท้าจากขยะเกาะล้านนะครับเอาขยะมายำยำยำแล้วกลายเป็นรองเท้าแตะพี่กิตนี่คือคนรักโลกที่แท้จริงสุดยอดนะครับผมไปสั่งซื้อได้นะครับเดี๋ยวขึ้นเพจให้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่พี่กิตเขาจะขายหรือว่าจะแจกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมไปหาดูกันนะครับอ่ะโอเคขอบคุณพี่กิตด้วยนะครับที่ส่งมาให้นะครับ ไอ้ชื่ออะไรที่โอ๊ตหรืออะไรนะกล้องใช่ไหมมึงมามึงลองมาร้องเพลงให้กูฟังดิ
ผมร้องเพลงไม่เป็น
You know this is my life
อยู่บาไม่ซ้ายเมื่อเธอมีเธอมี
มึงเหมือนมากเลยนะ
เออ
อิจฉาแฟนมึงจังเลยอ่ะ
อิจฉามันสิอิจฉาแฟนมันทำไมหรอ
นะ เอออิจฉามันอิจฉามันเอาลองดิลองดิ You know me
ผมร้องไม่เป็น
หน้าเหมือนหน้าเหมือนจริง
เอ้ยร้องเพลงร้องเพลงอะไรเป็นร้องเพลงอะไรเป็น
เอาเดี๋ยวดิ
ไอ้ก็มี
เฮียชอบ
สุดๆไปเลย
เออ ชอบ ของฝากจากเกาะล้าน
โอ้ของพี่กิตเหรอ
ใช่
อะไรเอ่ย
เกือบเกือบจะขยะลองแกะดู
โอ้ น้องเอลเซงแมลงที่ระลึกกลมกล่อมเกาะล้านสมายเว้ยเขาทำเองหรือว่าเขาอะไร
ขยะไงเอาขยะเดี๋ยวเก็บขยะกันแล้วก็ไปทำรองเท้านี่แหละ
ใครอะ เหรอ
ที่พวกไอ้จื้อเจอไปเก็บกันอ่ะ
อุ้ยพี่กิตขอบคุณค่ะพี่เจสวัสดีขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ
เอ อ แล้วโอ้โหสภาพ
สดชื่นเลยพี่
สดชื่นใช่ไหม
ใช่พร้อมทำงานเลยเดี๋ยว
ถึงว่าตาแป๋วใช่
คุณพร้อมที่จะขี้แตกแล้วใช่ไหม
จริงเหรอมันจะคิดแตกเหรอ
จริงเรื่องจริง
อันนี้ก็จริงเหรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้หยิบปุ๊บเนี่ยเนี่ยแตะ
เออ
อุ้ย
โอ้ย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 ตดแล้วอ่ะตดแล้ว
นี่อะไรโอ้อะไรวะ
แค่แตะก็ตดอ่ะ
เออ
มีใครเคยกินแล้วมั่งรีวิวยัง
กินทั้งหมดแล้ว
ไม่ไม่ไม่มีใครไม่มีใครกลับมาเล่าได้
จริงเพราะกูทุกวันเลยวันแรกกูขี้แตกวันที่สองปวดฟันวันที่สามปวดหลัง
เออกูมีวิธีแก้มาแล้วเขี่ยพริกออก
ยังไง เออให้เขียนพริกออกแต่มันคือน้ำพริกมึงต้องเขียนทั้งกระปุก
เออ
โอ้โห
กินอาทิตย์หนึ่งกระดูกพรุนด้วยนะ
เอ้ยลองดิลองดิเอาจริงๆเอารีวิวจริงรีวิวจริงๆ
อ่าเนี่ยแก่แบบว่าเออมารีวิวจริงจังเลย
อุ้ยแล้วเหมาะมากกับกับไข่เจียวอยู่แล้ว
อ่า
หนูว่าสั่งไข่เจียวมาเพื่อจะ
เพิ่งให้น้องไปซื้อข้าวไข่เจียวหมูสับเหมือนกันจะกินกับ
อ้าว นี่แหละ
เออไอ้เหี้ยดูที่จะตายไหมไอ้เหี้ยอ๋อ
น้ำพริก เฮ้ยแต่มีข่าวออกมีคนกินแล้วตายนะคือเขาใช้ซ่อมตักแล้วกินแล้วซ่อมแทงคอ
จริงเหรอ อ๋อ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวนะพริกไม่เกี่ยวนะพริก
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวน้ำพริก
มีคนนิ้วขาดด้วย
เอ้ยเอายังไงกินแล้วเหรอ
แบบเปิดมาปุ๊บไอ้นี่นี่บาดนิ้วเลย
เอาไม่ดูไงเออไม่ดู
เออแต่ไม่เกี่ยวนะพริกไม่เกี่ยวนะพริกเออ
นี่
โล่งอก
มีคนกินแล้วก็อ้วกอ่ะอ้วกเลยอ่ะ
จริงเหรอเพราะเพราะว่าจากอื่นไม่เกี่ยวนะพริก
เอ้ยน้ำพริกได้แหละ น้ำพริกนี่แหละไม่แต่ว่าไม่ใช่เกี่ยวไม่ใช่เกี่ยวกับรสชาติหรืออะไรโลโก้เฉยเห็นหน้าสปอนแล้วแบบอุ้ยขำจนอ้วก
ไม่เกี่ยวรสชาติ
อ๋อ
ขามขามขาม
ขำสำลักออกมา
นี่นะครับ
นี่โลโก้เป็นอย่างนี้
น้ำพริกลุงซานะครับ
อ่า
กินจริงๆนะเนี่ย
เอาจริงจริงเอาเอาเอา
พี่ชายกินจริงๆเลยอะ
คำแรกติดใจครับ
คำที่สองล่ะ
ติดคอ
เฮ้ย
อร่อย
อุ้ยโอ้โหเร็วเกินเร็วเกินมันต้องแบบล้นไอ้รสชาติมันลงลิ้นก่อนดิ
เออ ใช่
โดนไปแล้วไงมันเป็นก้อนใหญ่
อ๋อ
อ๋อ
อร่อยจริง
อร่อยหมายถึงแอลหมายถึงข้าวไข่เจียวอร่อยอร่อยจัดเลย
ใช่ ทอดสักกรอบเชียร์
ร้านทำดีมาก
เอาเอาเขี่ยไข่เจียวออกไปเยอะครับ
อร่อย
เฮ้ยทำไมครับ
น้ำพริกมันจะได้ถึงรสชาติมากกว่า
อ๋
อืมไง
เออนั่น
อ
ไง
แหละนั่นแหละ อ้ำเลย
อุ้ยหนึ่งคำนี้มรณะได้เลยเนี่ย
อุ้ย
อร่อย
อ๋อ
อ๋อ
มันมันมันคือตอนนี้อร่อยแหละแต่คือ feedback มันคือ
เออ
มันยังไม่ออกอาการมันต้องสักพักหนึ่งรอย่อยก่อน
ไม่ต้องมาเด็กโชว์พวกมัน
สาวสาวคนไหนนะครับโดยว่านเปลี่ยวๆซอยบ้านเปลี่ยวๆเดินเข้าบ้านเอาน้ำพริกลุงซาผสมน้ำใส่สเปรย์ไว้ฉีดได้เป็น
อ่า ครับ
อ๋อ
น้ำ
เหมือนจะเป็นพริกไทย
เป็นพริกไทย
เป็นพริกไทย
ใช่
เออป้องกันตัวได้เลย นี่ล่าสุดกูเพิ่งไปบ้านมันสั่งไปแปดกระปุก
เอ้ยเอาไปกินเหรอ
บ้านเป็นเนินเนี่ยเอาลองล้อรถ
ว้าย
ถ้าส้มเต็มใช้ได้นะ
ทำไมอ่ะ
สรรพคุณเหมือนโซดาไฟ
เล่นตัวเองแม่งเลย
ดูเจ้าของแบรนด์ดิสกปรกขนาดเนี้ยน้ำพริกจะสะอาดเหรอวะ
เออ เจ้าของแบรนด์บ้าอะไรนี่ไอ้ลูกตะแบน
อ๋อลูกกับแบรนด์
ไอ้น้ำขำเพี้ย
อันไหนก็ไม่ขำมาขำอันนี้
โดนเลย เฮ้ย You wanna save my life อีจะนึกกำได้ไหม
บ้านนี่คือไผ่เนี่ย
เด็กฝึกงานใหม่
อ๋อเด็กฝึกงานคนใหม่
เป็นตากล้องหน้าเหมือนเจสซี่ล็อกซี่
โอ้ยเหี้ย หล่อจังไว้สัตว์
เออ
เป็นตากล้องที่ชื่อกล้อง
อ้าวชื่อกล้องด้วยเหรอ You stand in my life
ไอ้คนนี้คนนี้
ไอ้ก็มีโอ้
ชอบชอบล็อกนี้
ชอบชอบเขาชอบเพลงนี้ด้วยนะ
แนวนี้เขาแนวนี้ ไอ้เหี้ยคนละคน
ไอ้ก็มีหัวใจเลย
คนละมูดเลยไอ้สัตว์ เหมือนสวรรค์กับนรกไอ้เหี้ย
เออแต่อร่อยอร่อยใช่ไหม
อร่อย
มีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดใช่ไหม
ไม่เอา
ไม่ไม่น้ำพริกก็มีแต่แบบเผ็ดดีอ่ะ
อ๋อเหรอ
เอาอันจริงจริงจริงอะไรอะไรอะไรไม่ไม่เออ
เออจริงๆคุยคุยสองคนเลยนะคุยรู้แค่นี้เลย
เออ
เริ่มปวดท้องแล้ว
แอลไอ้ตัดเพิ่งกินไปเมื่อกี้
เอาแล้ว
ของเก่าของเก่ามันจะขี้แตก
ของเก่าตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนกินยำมาดิ
เออ
เออ
อย่างนั้นแหละเออ
โอเคค่ะทุกคนถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำหน้าทรีทเมนต์หน้ากันเถอะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็คือเกิดเหตุการณ์แบบว่า <laughs> เฟิร์นตัดสินใจไม่ไม่ทำทรีทเมนต์แล้วนะคะเพราะพอไปถึงที่คลินิกปุ๊บเขาบอกว่าให้รอประมาณชั่วโมงหนึ่งซึ่งจริงๆอ่ะเฟิร์นนัดเอาไว้ประมาณบ่ายโมงครึ่งแล้วตอนเนี้ยบ่ายสองแล้วก็ให้รออีกชั่วโมงนึงนี่ก็เลยแบบเออรู้สึกว่าแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆตอนนั้นอ่ะเขาก็แบบต้องการที่จะปิดคอร์สเราเออแล้วเฟิร์นก็เลยแบบไม่ได้สะดวกนะคะแล้วก็เอาทำไมแบบไม่เหมือนที่คุยกันไว้ก็ fail ไปนะคะตามนั้นโอเคในระหว่างนี้ก็เดี๋ยวคงจะเดินเล่นนะคะทุกคนหาซื้ออะไรไปเรื่อยเปื่อยหรือว่าเราอาจจะแบบไปกินอะไรยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีแล้วนะคะ ไป
และนี่คืออะไรอีกครั้งหนึ่งสิ
มันคือการ์ด ohana ที่เอาไปเข้ากรอบมาแล้ว
อ่าอันนี้คือของพวกเราเอง
ใช่เราก็ต้องรบกวนพี่ซาบอนเจาะกำแพงอีกแล้ว
ใช่สบอลและบอลฝึกมาด้วยนะแบบไปฝึกที่จีนมาใช้นิ้วแบบ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ เออเออหุยหุยหุย
ของตูนเลย
เฮ้ยจิ้ม
เฮ้ย
ของตูนไอ้จัด
ตูดเลย
รู้ว่าจะแทงสะดือ
ไม่ฟังไม่ฟัง
รู้ว่าจะแทงให้เป็นสะดือ
เหี้ย
อ่าแกะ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 
แป๊บนึงนะอุ้ยใหญ่อยู่นะ
หุยมันใหญ่ดีวะเนี่ย
ใช่เนี่ย
ใหญ่เลยอะ
หน่อยลงหน่อยเดี๋ยวต้องเอามุมนี้มุมนี้
กรีดอีกกรีดอีก ไม่ใช่ไม่ใช่กรีด บอกว่ากรีดเออแวะแวะแวะ
หนูนึกอยู่ในหัวจริงๆอะ
ชอบ
จริงเหรอ
เรื่องกรีดอะ
ชอบชอบ
และกินไม่เป็นด้วยนะ เสียงแหบเชียว
ครบด้วยครบแปดใบ
อ่า
อ่าเดี๋ยว
ไอเอลสั่งมาพาดว่ะ
อ้าวทิปหายไปอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเขาทำกับหัวมาดูดิ
โอ้ยไปเปลี่ยนมาเลยนะ
เกียน
ต้องแจ้งร้านเขาละ
เออไม่ใช่
กลับอย่างนี้สิ
นี่
ว้าว
ด้วยจอลู
มีหลุมให้ด้วยเหรอ
อุ้ยสวยสวยสวยเลยสวยเลย
สวยสวย
สวยไหม
ไม่สวยตรงแก้ผ้าไอ้เหี้ย
ใช่
แล้วรู้ไหมก่อนหน้านี้หนูเอาการ์ดพวกพี่อะแบบไปให้หลายร้านเขาดูใช่ไหมเพื่อที่หนูจะนี่แล้วทุกคนต้องเห็นรูปเนี้ย
เออ ถูกต้องเอ้ยนี่ใช่เจ้าของน้ำพริกปะวะ
ไอ้น้ำพริกขี้แตกไง
<laughs>
ไม่ใช่ของเจ้าของเกงครับกางเกงกางเกงเอ๊ะ
เอ้ย โอ
กางเกงเดอะมีคอลเลคชัน
้ อ่า
อันนี้เจ้าของเข็มกัดปะครับเนี่ยอุ้ยอ๋อ
อุ้ยใช่ครับมีขายอยู่นะผม AO Story นะครับ
ไอ้นี่ใช่ไอ้ไอ้ไอ้ดิวปะ
ใช่ครับนั่งเลยนั่งเลยเลย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรขายเลย
แต่ทรงเสื้อเนี่ยก็ใส่มัน
ห้องเราไม่ได้ทำนะ
จบเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่ดิว
เออ
ไอเหลี่ยมนั่นใครนะไอ้ตัวนั้นไอ้อ้วนไอ้อ้วนนะ
ไอ้เนี่ยเหรอ เออเกือบแล้วเกือบแล้วอีกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวตายห่าแล้วโลกเยอะหน่อย
มีอะไรบ้างเนี่ยไอ้อ้วน ไอ้โอ้โห
เฮีย
โลกเยอะโลกเยอะ
เป็นแค่เบาหวานเองเชื่อไหม
ไม่คนอื่นเขาเป็นเบาหวานนายป้องเป็นหนักหวานนะ
ใช่
เออใช่
เบาหวานไปนิดเดียวแค่เบาๆไอ้เหี้ย
ใช่มันหนัก
เอาแค่เบาๆไงเออหนักเลย
ใช่ป้องป้องหนักเลย
ตีไปหนักเลย
เออ
เฮียเล่นอะไรอีกดีวะ
อันนี้ทั้งนั้นครับมือใครเนี่ย มือใครเนี่ย
เด็กฝึกงานนี่ไงป้องที่บอกว่าเธอเป็นคนสุดท้ายในเธอจะไม่ลายเออ
เฮ้ย แนนซี่ล็อกซี่เหรอ แย่สวยนะ
สอนละอะไรอ่ะ
ไอ้
จำเอา
ดอกพักวง โอ้ยเหี้ยมาเร็วเกิน
ก็ไอ้ดีไม่อยู่อ่ะ
ไอ้นี่ไปไหนกูมองหาอยู่ไอ้เหี้ยมันหาย
พูดแต่พวกของนี้โอเคป่ะเพื่อน ไอ้เอาเพื่อนแบบชายของนี้โอเควะ
เฟี้ยวเลย
เปียวตาย
ไอ้เหี้ยเย็นมากเฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง
ของอันนี้ด้วยเนี่ยของโค้ชด้วยเนี่ย
เฮ้ยมีอะไรมีอะไรอ่ะ
แป๊บนึง
ในนี้ในนี้มีอะไรอ่ะ
กระเป๋าทรงบี
โอ้ย
โอ้ย
แม่งดูดนิ้วโป้ง
โตแล้วดูดโป้ง
เฮ้ยนี่แฟนแฟนนายเหรอ
อ๋อใช่ทำนมมาแปดพันกว่าซีซี
ไอ้เฮียกูนึกว่าแบบเล่นกล้ามมา อกใหญ่จัด
นึก อ่ะเหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวก็ให้ไอ้บ้าถ่าย คน
ไอ้อาคู่แรกป่ะ
อ้าวจริงเหรอ
ใช่คู่แรก
เออว่ะ คุณนึกว่าคู่สุดท้าย
คู่แรกมันแยกยากคู่ล่างมันมากแรกรักเธอเป็นคนแรกถ้าจะแยกก็คงยาก
เย้
คู่ล่างมันมากแรกอ่ะ
รีบเล่นรีบ
ไม่รู้
คู่ล่างมันมากแรก
ไม่รู้จะคมไปไหนอ่าโอเคถ่ายกันก่อนค่อยว่ากัน โย
เซ็นเซอร์ให้หน่อย
ว้าว
มันน่าตื่นเต้นตรงไหนวะ ขอบคุณครับ ของปกป้องให้ปกป้องให้ปกป้องด้วยปกป้องปกป้องน้องปกป้อง
ขอบคุณครับป้อง
ครับผมเอ้ยตายแล้วได้เซ็นยามแล้ว
โอเคจันมัดโอเค
อุ้ยไม่เซ็นจริงก็ได้ ไม่ได้ ไม่เอาดีกว่าเพราะว่ากูไปไม่พอ มึงเท่าไหร่สามคน กูสามคน
ขอบคุณครับ
โอเคเสื้อสวยๆนะครับผมโอ้ยอันนี้ชั่วโมงศิลปะเหรอครับ ชั่วโมงศิลปะเหรอครับเหนียวอุ้ยเจออะไรก็ยิ้มทุกทีเฮ้ยไม่ได้เว้ยมือ
แต่ตัวเป็นป้า ป้าดิวป้าดิว
เฮ้ยมาดิวหนูน่ารักว่ากอยากวาดอยากวาด
อ่าเปลี่ยนสีอ่ะสีไหมไม่เปลี่ยนขอสีแดง
ที่เปอร์ว่านี่คือระบบควอนตัมนะเนี่ย
เหรอ
ใช่เป็นวงจร
ระบบควอนตัมโอ้ยนี่ไงใช่ด้วย ชิว
จอควอนตัม
กินนะลูกกินมันดีเหรอ
เออกิน
เออเคมีนะโอเคหิวข้าวกินข้าว โอ้โหไข่ไข่ต้มเหรอช่วงนี้แบบว่ากำลังฟังกำเนื้อ
ใช่ใช่ไข่ต้มดีที่สุดเพราะว่า
ใช่
ไข่มันอิ่มตัวน้อย
กินเปล่ากินไหมจ๊ะ กินไหมจ๊ะอ่ะเอานี่จะกิน
เผ็ดเด้อ
จะกินอุ้ยกินได้เป็นไงป้อง
ไข่กินไข่เจียวได้ไข่ดาวได้
ไข่ดาวได้เหรอ
ไข่ดาวกินได้
อ่าไข่แดงเหรอหรือว่าไข่ขาว
ได้หมดแดงขาวได้หมด
ได้มัมมัม เห็นของกินแล้วพุ่งมาเลยนะ
เรื่องใหญ่
อยากกินปะ
ได้กินได้หมด
จริงปะเนี่ยเดี๋ยวก็ติดคอไอ้ป้องกูทำไม่เป็น
ทำแบบแต่เด็กเพราะว่าจะได้กินกับผู้ใหญ่ได้ง่าย
ๆเอาไข่ต้มก่อน
ไข่ต้ม กินง่าย
เนี่ยเอาแค่นี้ก่อน เปเปอร์เปเปอร์โลก
ไข่ต้ม
อืมโอ้โห
ๆชีวิตดี
ชีวิต
ชีวิตดีกินข้าวเล่นกินข้าวเล่น
ไหนมันหัวเราะเป็นเทเลทับบี้ดิ มันทำได้ยังไงในการ์ตูนอ่ะ
อย่างนี้จริงๆแบบลอยขึ้นมาแล้ว
หัวเราะ
เหมือนเมายาเลย
แล้วเป็นขั้นเน็ตฟลิกกันนะเว้ยเดี๋ยวพี่
ตอนแรกหนูอยากได้เป็ดเดี๋ยวหนูให้ดู
สรรหาเนี่ย
หนูแบบชอบเลยพอหนูเห็นแล้วหนูรู้สึกหนูรักเลยใช่ไหมแต่ว่ามันไม่โอเคกับการใช้ชีวิตหนูเดี๋ยวหนูให้ดูนี่โคตรชอบ
โอ้โหมันต้องก้มเข้าบ้าน
มันหนักอะมันหนักเลยตอนแรกอะแล้วหนูก็คิดว่ามันมันโยกเงี้ยไม่ได้หนูก็เลยเปลี่ยนเป็นพระอาทิตย์ คลิปหนึ่ง
เอาไปเลยไป
เอ้า
ไปเลย
รอ
ไปเร็วไปเครื่องบน
รอรอหนึ่ง
เร็ว
เร็วเลย
เร็วเร็ว
เร็ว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 
เร็วเร็ว
ไปแล้วนะพี่ป้องพี่ป้องไปแล้วนะ
ตามไปตามไปตามไป
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
ไอ้เหี้ยอยากกินมากว่ะ
โทรศัพท์
เอ้า เพิ่งปรุงเสร็จ
เอ้า
ไอ้วุ้นเพิ่งปรุงเสร็จว่ะ
ตัวละครลับพี่อาร์
โอ้ยไปถ่ายงานด้วยโอ๊ย
ไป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 
ไปถ่ายงานวุฒิ
โอ๊ยถ่ายงานโอ๊ยไป
ไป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 
ไปทุกคนลุยไปกันไปไปเร็วลุย
ไปไป
ไปไปไป
ได้ไปกูทำได้
กำลังไม่นี่เลย
กูทำได้
คีบเข้าปากเลย
กูทำได้กูทำได้
โอ้ยจบนะครับวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ อู๊ดเนี่ยมันชอบมาหาอะไรกินในห้องน้ำเป็นประจำนะทุกคน
กูไปเยี่ยวไอ้สัส
แทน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 อ้าวอุ้ย
ห้าปีแล้ว เราเลือกได้ไหมว่า
วีอาร์มึงเอาคาราบาวออกวะ
ใช่คารามันตั้งได้เดี๋ยวไปหาที่ตั้ง
อ๋อเออ
ตั้งได้
แต่มันเอียงนะตอนเนี้ยอืมขวานิดนึง อุ้ย
สวย
สวยเฮ้ยไอ้เหี้ยเช็ดมาหน้าเนี้ยกูว่าเปื้อนไปเนี่ยเช็ดหมดเลยก็ได้
สวยอ่ะสวยเลย
โอ้ยงานที่น้องชาย December คือ
อะไรกันวะเนี่ย มึงจะไฟกันแล้วเหรอเนี่ยกูจะเอาของมาให้จื้อ เอาเว้ยเอาเว้ยไอ้เจื้อมน้ำอยู่เหรอเฮ้ยเอาเว้ย เอาละครับตอนนี้นะฮะฝ่ายชมพูนะครับผมท่าทาง footwork จะโอเคนะครับ footwork ดีเลยนะฮะแต่ต่อยมวยอะไรนะครับผมใส่แว่นต่อยมวยฮะ ใส่ต่อยแว่นแตกเลยครับ เจอ
อะไร
มีของมาให้
ของครับพี่
แต่คุณต้องไปเซ็นเซอร์
ดีใจมากพี่ทำขอบคุณมากจริง
โอ้โห
นี่พี่กิตใช่ไหมพี่กิตขอบคุณมากพี่โอ้โหดีใจมากครับพี่กิต
ช้อนก่อน
ขอบคุณครับ
ไอ้ชิบหายไอ้ยี่นั่นก็โชว์กระเจียวอันนี้จะต่อยกันนะงงโลกออฟฟิศกูไอ้ยี่บันเทิงเหลือเกินจบงานในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะกลับบ้านกันไปแล้วบ๊ายบายทุกคน ไม่มีใครเลยวันนี้ มีแค่ดี
กลับก่อนหมดเลย มีคนกลับก่อนหมดเลยวะ
ปกติกูต้องแบบบ๊ายบายแล้วก็มีคนแบบบ๊ายบายเต็มไปหมด
วันนี้มึงกลับเร็วอะ
ไม่มีเลยโอเคโผล่บ้านโอเคผมถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้สองทุ่มนะครับจะไปร้านพี่จ่ายนะครับเหมือนเขาประกาศเปิดร้านวันแรกวันนี้นะครับผมเขาก็เชิญ ohana ไปด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศคร่าวๆกันนะกันว่าร้านพี่จ่ายไททศมิตรเป็นอย่างไรบ้างนะครับดื่มอีกแล้วครับ เจอกันโย โอเคครับผมกำลังจะเดินทางไปออฟฟิศนะครับไปรับสมาชิกที่จะไปร้านพี่จ่ายกันนะครับผมฟ้ามืดแล้วนะครับตอนนี้ประมาณทุ่มนิดๆนะครับเดี๋ยวออกกันแล้วแต่ก่อนอื่นอ่ะขอบคุณพี่กิตก่อน
อะไรเหรอ
นี่
โอ้รองเท้า
ใช่
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เปิดดูก่อนเด้มันเป็นยังไง
ว้าว
รองเท้าจากขยะ
อุ้ยดูดิมันเจ๋งมากทุกคน
เอาไว้เป็นที่ระลึก
อุ้ยขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปออฟฟิศกันนะครับผมมีสมาชิกเราอยู่ออฟฟิศนะครับผมไปเดินทางกันเลยดีกว่าเนาะไป โอเคผมถึงร้านพี่จ๋ายครับร้านโน่นนะครับชื่อร้านสลัมนะครับผมเสียงอาจจะดังนะเหมือนเดิมดูแต่ภาพเอาแล้วกันนะครับเนาะ
เยอะอีกแล้ว ออกบ่อย แล้วเสร็จแล้วออกแล้วเสร็จแล้ว
บ่อยจนเมียด่า
จนเมียบ่น
ถังจะลงเลยวอลเลย์บอล
เดี๋ยวบอลมานั่งนี้แต่ไม่ตายแต่ไม่ตายไม่ตายแน่นอนเพราะว่า ตายมันทรมานน้อยไป อาจจะแบบว่า แบบคอเป็นอัมพาตอะไรเงี้ย
คอเป็นอัมพาตแต่หันไม่ได้กระเด็นโดนคนอื่นไว้หมดเลย กูแค่ตาย
ไม่หลบทัน
เลย
ไม่ กันได้
เก่ง
อีกไอ้เหี้ย
แล้วทุกคนหมดสบอลเอามาห้อยเป็นองคุลิมาน
ห้อยนิ้วไอ้เหี้ย
ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ ก็เป็นเวของการถ่ายรูปแล้วก็จากลา
อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ช่อง เอ วี ด้วยนะครับ
เอ วี ช่องไหนล่ะ
ao
ถ่ายเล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 ย
เก้าวันโอเคนะครับขอ อนุญาต
หนึ่งสองสวยครับขอบคุณครับโอ้โหไม่ห่วงเหรอ
หิว หิวเหมือนกันแหละ
เฮ้ยจริงๆเจ้าของน้ำพริกเอ่อตรงทาเหรอครับ
กินเผ็ดหรือเปล่าครับ
ผมไม่กินเผ็ด
เขี่ยพริกออก
โอ้โหอีกแล้วไอ้กูเขี่ยพริกออกอีกแล้ว ยกภาระให้ผู้บริโภคอีกแล้ว อันนี้ก็คือบรรยากาศของการจากรานะครับผมก็จะถ่ายรูปถ่ายอะไรกันเป็นปกตินะครับและนี่คือฮาร์เลย์แสนสุดสวยนะครับของกลุ่มพวกเรานะครับผม ดู AO จริงเปล่า
จริงหนูดูทุกคลิปเลยดูพี่เฟิร์นด้วย
โอ้น่ารักมากน่ารักมาก
อันนี้ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่ออาร์มครับผม
ชื่ออาร์มเป็นไงบ้างครับวันนี้งานวันนี้เป็นไงบ้าง
สบายดีสบาย
สบายดีนะสนุกใช่ไหมครับ
สบายดี
ดีเลยดีดีแล้วพี่
ไอ้นี่มึงที่ร้องเพลงปะครับปลาดุกของเตย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กลับแล้วครับกลับแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
เดี๋ยวไว้เจอกันน้อง
ผมเดินถือกล้องเป็นไม้กางเขนเลยทุกวันนี้ ถ่ายแม่งทุกอย่างในชีวิตสวัสดีครับแม่สวัสดีครับไปไว้เจอกัน
ไปด้วยไปด้วย
เออโอเคบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับพี่แกงสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายไปนะ
ไอ้เหี้ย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 
ไอ้คนนี้เจอกล้องแล้วบ้า เจอเจอกล้องแล้วบ้าได้เลยบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เฟิร์นจับตูดหนู
จริงเหรอจับอีกจับอีกถ่ายไว้ถ่ายกันไว้ ตัดคลิปเสร็จก็รู้ว่าลืมถ่ายปิดอีกแล้ว <laughs> อ่ะโอเคท้ายคลิปนี้นะครับผมไม่มีอะไรจะมาแบ่งปันนะครับ <laughs> ทุกคลิปที่ผมหาอะไรมาแบ่งปันนะครับผมมันเป็นสิ่งที่ผมเจอมากับตัวมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกจริงๆนะครับก็ต้องบอกกันตรงๆผมก็คือมนุษย์ธรรมดาที่ไม่ได้มีคำคมทุกวันนะครับ <laughs> แล้วก็ไม่อยากจะเค้นไม่อยากจะบังคับมันออกมาด้วยนะครับผมอันไหนที่ผมว่าดีผมถึงจะเอามาแบ่งปันนะครับผมคลิปนี้ก็เลยไม่มีคำคมให้มีแต่คำขอบคุณนะครับทุกครั้งที่ผมตัดงานทุกครั้งที่ผมทำงานแล้วก็รู้สึกเหนื่อยผมก็จะหันมาดูสิ่งนี้นะครับสิ่งที่พวกคุณให้ผมมานี่แหละนะฮะทั้งหมดนี่เลยนะครับจดหมายทุกฉบับที่ทุกคนเขียนมานะครับผมเก็บไว้หมดสิ่งของทุกอย่างที่ทุกคนให้มาผมเก็บไว้หมดนะครับเวลาผมเหนื่อยๆผมก็จะมาดูสิ่งเหล่านี้แหละนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามกันขอบคุณที่ชื่นชอบกันขอบคุณที่ support กันนะครับสิ่งเหล่านี้มีค่ากับผมมากเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ชื่นชอบสิ่งที่ผมทำด้วยนะครับเพราะว่าตัวผมเองก็มีความสุขมากที่ได้ทำช่องนี้แล้วก็ทำคลิปแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับอย่างที่บอกไปคลิปนี้ไม่ได้มีคำคมให้มีแต่คำขอบคุณนะครับขอบพระคุณมากๆที่ดูจนจบ vlog นี้นะครับผมติดตามใหม่ที่คลิปหน้าได้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้ AO ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย love love